ขอให้ได้รับโชครับลาภรับโชครับหมานสุผู้สุคน ในวันที่หนึ่งตุลาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้เด้อค่ะเด้อ อามื้อนี้ก็ ฝนตกเนาะค่ะ เอฟ ซี มาบ่ได้ก็มีน้ำท่วมทางทางข้างนั่นต้องมาเสียสภาพนะคะ อ่า
จะได้กลับมาคือเก่าครับ มาเป็นตัวแทนของ เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องสุขผู้สุขคนครับ ขอโชคขอลาภนำปู่
ค่ะ วันที่สิบสี่บอกบุญไว้เนาะ วันที่สิบสี่ตุลาสองห้าหกแปดนะคะพ้อกันอยู่นี่ ลูกทุ่งสามสไตล์สมจิตบ่อทองแม่ครูหอมหวนเทพลุงเรื่องนะคะมาพบพ้อกันได้เด้อค่ะเด้อย่ำกันขึ้นบุญกฐินนะคะบุญกฐินวัดป่าบันมือ
ครับผมแล้วก็
ขอเชิญสุภูสุคนเนาะค่ะ
มีศิลปินอีกหลายหลาย
ค่ะหลายผู้หลายคนเนาะค่ะทีมงานของเขา อาบัดนี้ลำถวายปู่ ปู่ เวสสุวรรณนะคะของปู่เวสสุวรรณและค่ะบวงสรวงปู่อนันตนาคราชค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานไปนำกันนะคะเด้อ
น้ำกินอะไร
มหาเทพพระเจ้าน้ำซื่อเวสสุวรรณ
แต่ว่าน้ำเย็นบ่มีบ่ได้น้ำเย็น
มหาราชิกาท้าวกุเวนน้ำเขา ครองสวรรค์เมืองฟ้าชั้นจาตุมเมืองแม้นแดนดินอันล้ำค่า ด้วยบำเพ็ญภาวนา ทำความเพียรนั้นลื่นล้นสัจจะนั้นแม่นเที่ยงตรง
บัดนี้ ข้าสิขอกราบก้ม ผมอ่านพระคาถา ว่านะโมสามจบให้ครบคำบูชาทาน จาตุโรกบาลนั้น เวสสุวรรณอันยิ่งใหญ่ เทพเจ้าทอนไทยเหนือเก้าศิวากร ว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อ เทวบุตรอยู่สันหาเทวดาอยู่สันสี่ธรณีอยู่สันไต ลูกขอไหว้ให้เบิ่งแงง คารวะองค์เทพไทย องค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ
โอ้
ผู้ครอบครองชาวมนุษย์สู่ภพภูมิขึ้นเมืองฟ้า
สองเครื่องนี่สีคล้ายๆกัน สีเข้ม
ม
หอมหวนขอกราบก้มองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ครองสวรรค์เมืองแมนสู่แดนไทยเมือง อันว่าตนโตขาขอบูชาเหนือกระหม่อม ขอให้จอมมิ่งเจ้า จงนำเข้าแม่รักษา ปกปักคนทั่วลามีน้ำว่าเวสสุวรรณ
ขอจงดลบันดาล
ขอจงดลบันดาล
ให้ลูกหลานจงสุขยิ่ง
ให้ลูกหลานจงสุขยิ่ง
เฮ้ยสองมือได้เพียงหนึ่งคนดิ ได้ พ่อแม่ผมแม่ อ๋อ คือเมื่อต้องเข่าแถวคือเมื่อคือเมื่อต้องเข่าแถวด้วย เออ
ขอกราบสิทธิจงเนรมิตทันใดท้าวเวสสุวรรณนี้ไงช่วยปกป้องเมืองคน องค์เท้าช่วยดลให้ลูกหลานมีกินประทานทรัพย์สินให้มีกินมีทานช่วยลูกช่วยหลานให้ผ่านพ้นความตายลูกขอถวายทั้งเทพไทยเทวาสักการะบูชาทั้งดอกไม้ธูปเทียน
ลูกขอมาบูชาไหว้ องค์เทพไทยทั้งหลายบูชาเจ้าผู้ยศใหญ่
พ่อตะบริษัทตุ๊
เวสสุวรรณองค์คอนไทย
พ่อตะบริษัทตุ๊อะไรมา
เวสสุวรรณองค์คอนไทย
ก็เบิดแจ้งมาถาม
ลูกขอไหว้เพื่อบูชา เดโน เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ท้าวเวสสุวรรณช่วยบันดาลลูกที่ให้ลูกหลานมั่งมีประทานทรัพย์สินเรือนตรา จะรำถวายพวงมาลัยสักการะบูชาเทพไทยที่มีนามว่าท้าวเวสสุวรรณประธานทรัพย์สิน
โอ้ยนอ บัดนี้ข้าสิขอกราบกรม องค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮาภายใต้ลูกที่มากราบไหว้ ให้ลูกหลานมีที่เพิงแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้า แม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้า ลงมาไต มนุษย์คนเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
เรียน
ข้าปราบวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยดล
ค่าสอบ
บันดาลอภินิหารให้ลูกสร้างบุญ จะทำความดีตลอดชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วแดน
เฮ้เฮ้เฮ้
จืดหลายจืดหลาย
ลืมตัวเองเอาเอาเนาะ
เออ
เฮ้เฮ้
บัดนี้ข้าสิขอกราบกรม
บ้านเรา
องค์ปู่ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เขาภายใต้ลูกที่มากราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่เพิงแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้า แม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้า ลงมาใต้ มนุษย์คนเจ้าเอ๋
วันที่สิบสี่พฤศจิกาไปที่ไหนวะไม่ยัง
ย เจ้าเอ๋ย
พฤศจิกาพฤศจิกาเดือนหน้า
โอ้เดือนธันวาบ่แม่น
ข้าปราบวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วย
เดือนตุลาเนี่ยแหละเนาะ
ตุลาพฤศจิกา
บันดาลอภินิหารให้ลูกสร้างบุญ จะทำความดีตลอดชีวิตให้พ่อคำ
หมายความว่า เดือนตุลาวันที่สิบสอง
ว่าสิบสองบ้านแม่
จุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำ
สิบสี่มาพี่ตัวจัง
พฤศจิกา
จุน ลูกหลานทั่วแดน
พฤศจิกา
ยังไงของคนว่าเจ้ามาวันที่สิบสองเจ้า เลยฮอดสิบสี่เด้ว่าซั่น
แม่นบ่
ว่าซั่นนี่ แม่นเดือนเดียวกัน
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้
ทุกจ้าทุกจ้าทุกจ้า อย่างอย่างอย่างนั้นได้เปลี่ยนใหม่ตีเมื่อกี้ได้
แม่น เต้นไปคือกบเนี่ย
มันบวมดิ
มันบวม
เออ
ค่ะผ่านไปนะคะล่ำถ ถวายบูชาปู่เวสสุวรรณพร้อมกับท้าวกุเวรปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ ซอยประทานโชคลาภให้ลูกให้หลาน มืออื่นอย่าลืมเด้อเก้ากับสี่ คำนวณแล้วมาเก้ากับสี่
เก้ากับสี่
เก้ากับสี่
เขียนไว้แตงโม
เนาะค่ะ อ่าสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยอย่าลืมให้เป็นแนวทางนะคะเด้อ อาผลก็ลองเม็ดเยี่ยมจัดการ อาบัดนี้ถวายปู่ อนันตนาคราชนะคะ
สองร้อย
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา
เลขคำนวณแม่ครู
ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิงผ้าย่ำหอน ขอลำถวายก่อนเป็นคำก่อนที่สูงสูง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง
จากกาวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านั้นแสนนาน กะบ่มีไผหู มีแต่ตำนานเจ้า อนันตาผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแยง
สิมาลำบอกแกง คารวะองค์นาคโค ผู้ที่
ครับตัวเลขคำนวณของแม่ครู่งวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับของแม่ครู่หอมหวนนะครับมา สี่กับมาเก้าครับ
แก้วแนวนี้คือหินแต่ ขอถวายกราบไหว้ วันเจ้าให้ลำดู เป็นทูปเทียนดอกไม้บายสีแต่งงามลองคง
ขอให้องค์นาคโค เปิดทิศทางให้งามแจ้ง
เฮ้ เฮ้ เฮ้
เอาเด้อคันว่าโยตองโยตองใบตองปิวแหวงโลกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแงงเตรีย มากไม่คารวะบูชาเป็นใบสีผ้าขวัญแม่พอนำคนคำ
โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตราคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบบันทาบารมีทุกพระองค์ ยกนอบน้อมจอมทำองค์ขอให้ได้กราบไหว้ถึงใจทั่วแดนทั่วทุกแผ่นไตตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยเกิด
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องอวยภัยให้ลูกหลานอยู่ดีเมื่อนี้ลูกได้ทำใบสี เมื่อนี้ลูกได้ทำใบสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรง
นำคำเบาคำจะโอนอ่อนถวายแล้วจังพรจังพรโยย้อนอ่อนกายมวนเทพไทยกายเทพแฟนกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังทั้งพอ
อ่ะพ่อแม่ปัดไม่มา
โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตราผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์
ว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาค ขอให้ ศรียาศรี ยกนอบน้อมจอมทำองค์พอขอให้ได้กราบไหว้ถึงใจทั่วแดนทั่วทุกแคว้นไตตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยเกิด
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องอวยภัยให้ลูกหลานอยู่ดีเมื่อนี้ลูกได้ทำใบสี เมื่อนี้ลูกได้ทำใบสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม
นำคำเบาคำจะโอนอ่อนถวายแล้วจังพรจังพรโยย้อนอ่อนกายมวนเทพไทยกายเทพแฟนกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังทั้งพอ
เฮ้ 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 เฮ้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 